สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ซ่อมลำโพงบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธ อาการสายแพถูก หนูแทะนะครับ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้ามาสอบถามมาถามซื้อสายแพเอาตัวอย่างสายแพมาถามแล้วนะครับว่า ผมมีหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมก็เลยบอกไม่มีนะครับ แนะนำไปว่าต้องไปสั่งที่ร้านค้าออนไลน์นะครับมันจะได้ง่ายหากเราไม่มีเวลาเดินทางไปที่ร้านอะไร แถวเลิงนกทา ไม่มีขายนะครับ ก็เลยได้เศษอันนี้นะมานะ ยาวประมาณนี้มันก็มีตัวเลขมีอะไรบอกนะครับลูกค้าดำเนินการสั่งมาแล้วครับ สั่งมาแล้ว นะครับ ได้หลายเส้นนะครับเขาขาย10เส้นนะครับที่ตลาดออนไลน์นี่ขาย10เส้นเลย นะครับจากจีนเลยนะครับนะ <laughs> หลายวันนะครับนี่จากจีนหลายวันเลยนะครับกว่าสินค้าจีนจะส่งมานะครับใช้เวลาโอ้โหเป็น14วันนู่นนะครับนะอ่ะ แล้วทีนี้นะครับในเครื่องนี้เนี่ย ไม่เพียงแต่กัดสายแพนะครับก็มีเส้นอื่นด้วยนะครับเพื่อนๆมีเส้นอื่นด้วยพอดีลูกค้าไม่ได้สั่งมานะไอ้เส้นอื่นเนี่ยก็คิดว่าแถวนี้ก็คงจะพอดำเนินการหาได้นะครับ ทีนี้การดำเนินการในการเปลี่ยนสายแพเส้นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับนะ ก็จะต้อง คลายน็อต2ตัวนี้ก็ออกมานะครับแล้วก็จะได้ดูว่า หนูเข้าไปแทะอะไรอีกหรือไม่ในด้านล่างในแผ่นนี้ครับเพราะว่าลูกค้าก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับเดี๋ยวผมดำเนินการแกะดูนะครับ นี่ ผลปรากฏว่าสวยงามนะครับนะไม่มีเยี่ยวหนูฉี่หนูแต่อย่างใดนะครับ วงจรสวยงามเหลือเกินล่ะครับ สวยงามมากครับอ่ะดำเนินการนะครับทีนี้ในการซ่อมแซมก็ไปหาสายอันนี้มาเสียบเลย โอ้ยไปหาไหนล่ะเนี่ยนะครับนะ เป็นสายปลั๊กแบบนี้นะครับ4พินนะครับนี่4พินอันนี้2ครับมันไปหมดแล้วเนี่ยโอ้กัดกับกัดขาดกันเนี่ยแต่ละฮะก็ยังมีอีกไหมล่ะยังมีอีกนะครับนี่ก็ตามมาอีกตอนนี้ไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้กัดสายสะดือมันก็ดีมากแล้วนะครับถ้ากัดสายสะดือนี่โอ้โหยุ่งเลยนะครับนี่นะ เนี่ยสายสะดือ สายหูลำโพงนี่สายยวงมันนี่เห็นว่านี่ สายยวงมัน ไอ้บางตัวนี่โอ้โห ทดสอบแรงฟันนี่มันกัดสายสะดือด้วยนะครับตอนนี้ไม่เป็นไร <laughs> อ้าวดำเนินไปนะครับทีนี้ ก็คงในส่วนของผมก็คงจะเพิ่มในส่วนสายแพร4เส้นเนี่ยครับ สาย4พินเนี่ยครับนะเพียงเท่านั้นนะ ก็จะลองได้แล้วนะครับ โอ้ไม่ได้นะแบบนี้ต้องเอาทินเนอร์ใส่เข้าไปละลายกาวแดงๆเข้านี่ด้วยนะครับนะอ้าวดำเนินไปนะครับ สายแพรเส้นนี้ มาจากชุดด้านหลังนะครับชุดด้านหลังนี่เขามีแจ็คชาร์จด้วยนั้นเพื่อน นะครับ แจ็คชาร์จไฟมี USB นะครับมีปุ่มกดมี AUX นะครับ ถ้าใช้สายไฟมันจะ ยุ่งเหยิงมาก ก็เลยเป็นสายแพรนั้นเพื่อนนะ ก็ดำเนินการไปนะครับ เวลาแกะสายแพรออกระมัดระวังนะครับตัวล็อกเขานะครับนะ บ่อยครั้งที่เห็นว่าตัวล็อกนี้มีปัญหานะครับ ตัวนี้ดีอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปครับ แล้วทีนี้ก็จะดำเนินการลองดูว่ามีการชาร์จได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวนี้ ไฟไม่มีนะครับที่แบตเตอรี่นะครับไฟอ่อนมากเลยนะครับเลยไม่ได้ถอดออกนะเพื่อน แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดำเนินการชาร์จไฟก่อนนะครับ ให้มีไฟก่อนแจ็คชาร์จนะครับเป็นแบบ15นะครับ15โวลต์นะครับ ชาร์จ เสียบชาร์จก่อน นะครับสักพักหนึ่งถึงจะเปิดได้นะครับ แบตไม่มีไฟนะเหลือไฟ3โวลต์นะครับ ชาร์จไหมล่ะ มันมีแดงๆขึ้นอยู่นะมันมีแดงๆขึ้นอยู่นะลองเปิดเครื่องนะครับ โอ้
Power on.
มีไฟบลูทูธนะครับไฟสีฟ้ารอรับบลูทูธก่อน ในที่นี้ ไม่มีโทรศัพท์ที่จะเชื่อมต่อบลูทูธก็เอานี่ก่อนนะครับ เชื่อมต่อไม่ได้แน่ๆโทรศัพท์อัดคลิปอยู่ หมดแล้ว
Match.
โอ้ถ้าแม็กเป็นนี้สีนี้นะ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้อง
ถ้าเล่นจากแฟลชไดรฟ์เป็นสีฟ้า
เซินจังสีเหลียวละน้อน้องขั้นบ้าปลาละห้อง
โอ้ สุดยอดมากนะครับ เสียงดังได้นะครับ
ของน้องผู้
เสียงดังได้
Bluetooth mode.
แกะออกมาดูรายละเอียดก่อนหมุนน็อตลูกค้าไม่ได้ติดมาที่ลำโพงจะอยู่ในนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่ามันต้องเปิดฝานี้ออกมาเปิดหน้ากากนี้ออกมานะครับ ที่จะเห็นน็อต นะครับนะเดี๋ยวดูน็อตก่อน ลูกค้าไม่ได้เอาน็อตมานะครับ ไม่มีน็อตสักตัวเลยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ปัดฝุ่นเป่าฝุ่นทำความสะอาดไปในส่วนนี้เพียงเท่านั้นนะครับลูกค้าไม่ได้เอาน็อตมานะ เดี๋ยวดำเนินการต่อไปก่อนนะครับ ด้านในยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ภายในดำเนินการนะครับในส่วนของการต่อสายลำโพงที่ขาดนะหนูก็กัดแทะไปนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ สายเส้นนี้ก็ขาดซะจนหมดเลยนะเพื่อนดำเนินการเรียบร้อยนะครับ ก็ติดกาวไว้นะครับการหลุดการโยกก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของกาวติดนะครับ ไม่ให้เขาหลุดง่ายนะครับ โดยรวมภายในก็มีแค่นี้นะครับเพื่อน สายแพรนะครับสายแพร เบอร์นี้นะครับ กลับทางกลับทางกลับหัวอีกโอ้ยนะครับ <laughs> เอาไหมเอาไหม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ไม่มีน็อตมาครับผมก็แค่ประกบฝาหลังเข้ามาก็จบนะครับแล้วก็ชาร์จไว้นะครับ แล้วทีนี้หากลูกค้าจะนำกลับก็ห่อ ใส่ถุงพลาสติกไปโหลดได้น็อตบอมา ถ้าจะหาน็อตใส่ไม่มีนะไม่มีปัดฝุ่นไปนะครับนะก็มีแค่นี้เนาะ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ
ใส่ใจเลิกกันสาเป็นอย่างน้องบ่อวดนายหักบ่มีหรือสิให้ดอกได้
นะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ สามารถที่จะกัดได้อีก นะครับเนื่องจากว่าสายแพรลูกค้าที่สั่งมาเยอะแยะเลยนะครับ เบอร์เขานะครับสั่งจากจีนเลยเนี่ยนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ
หักบ่มี
ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนสายแพรนะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใส่ใจคัน
ทำการห่อไว้แบบนี้แหละนั้นเพื่อน ลูกค้ามารับจะได้หอบกลับเลยนะครับ ห้ามใช้สายสะพายนะ เพราะว่าใช้สายสะพายนี่ มีโอกาสนะครับที่จะหลุดออกมาเพราะว่าไม่มีน็อตอาจจะหาน็อตเข้าไปหมุนทดแทนนี่มันก็หายากนะครับ น็อตมันค่อนข้างที่จะเป็นน็อตเฉพาะกิจเฉพาะด้านของเขา สายสะพายก็ เอาลงมาไว้ด้านนี้นะเผื่อลูกค้าแบบโอ้โห ยกมันจะหลุดนะครับนี่นะครับเอาอย่างนี้แหละเรียบร้อยนะครับนะหอบเอาครับ <laughs> แต่ทีนี้เราก็ใส่ถุงพลาสติกหอบเอานะครับ ตอนกลับไปถึงบ้านลูกค้าก็ดำเนินการในส่วนของการ หมุนน็อตเอานะครับลูกค้าไม่ได้ถือมาด้วยนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอการซ่อมในการที่ มีหนูกัดนะครับหนูมันเข้าตรงนี้ครับ มันจะมีรูลมเนี่ยนะครับ แล้วเข้าไปตรงนี้ รูลมก็เข้ามา หนูนะครับ ที่บอกว่าหนูเพราะว่าลูกค้าบอกว่าตอนที่แกะเครื่องออกมาหนูยังวิ่งอยู่ข้างในนี้เลยนะครับจบคลิปวิดีโอนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ